ครับนี่ครับมาเบิ่งครับว่า สูบปลาครับเหมาสระละ500ครับนี่ว่าจะคุ้มบ่ครับ ใส่เครื่องสองเครื่องนะครับ แต่ผมว่าผมเห็นกบเด้อสิหลายครับ นี่ครับ เหมา500ครับสระ 4-5 ปีนี่นะครับ ใส่สองเครื่องครับ ครับเดี๋ยวรอชมมึงเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วครับยังไม่ทันแห้งเลยครับ
เอาอีกแล้ว
นี่ครับทีมงานครับ
ตอนนั้นมัน
ฝ้าสูบออกครับยานฝนมันลงครับนี่ก็เป็นหน้าตะกี้ครับ
โอ้ นะ ทำมาลงว่าลงตะสูว่าพี่ไก่เนาะ
สูบบังปีไก่กัน
ตัดนี่ครับเลยเนาะ
แต่ว่าเห็นอยุบปลาคอใหญ่เนาะจานเนาะ
ไอ้พี่ไก่คือว่าขึ้นมามีเมด มาเนาะขึ้นมาเนาะโอ้ยังครับ แผลนี่เนาะ ขึ้นติดนี่ไหม ติดอะไรบัก
สองทอครับน้ำมันสิเบิดแล้ว
อะไรเนาะแห่งก้อนน้ำรถเนาะ ใส่ตายที่ตามที่ตัวเนาะ
อันนี้ใส่ว่าได้ครับนี่ต้อง รถไถมาครับจึงดึงออกได้ครับ จะคอยเบิ่งตอนแห้งนะครับ ครับนี่ก็ผ่านไปอีก ชั่วโมงหนึ่งครับ ใกล้แห้งแล้วครับ โอ้ตมแม่จาน ครับกระโหลกตื่นมาแล้วครับ ครับไก่แห้งแล้วครับได้ง่ายหัวจะโหลกจังน้อยกันครับ เดี๋ยวจะพอกันตอนจับเลยครับ ครับตัวนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับ
ป่าน้ำกันนะครับเด้อ ลมมันเมาสะ
<laughs>
เบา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 ไปเบาอีกนะ เบาตัวไปนะ
เอาแล้วครับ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  ไป ไปเดี๋ยวมาโชว์ผมแล้ว โอ้ย สำขาครับ โอ้ยแก้ว ครับเราเบิ่งอีกเรื่อยๆครับ
ขึ้นไป
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็แห้งแล้วครับ ใส่อาจารย์ ใส่อยู่ไหนอยู่ไหนอะ โอ้นั่นนี่นั่นนี่นั่นนอนอาบอยู่นั่นเห็นบ่นั่นนะ
สองตัว อาบเดือน
อันนี้ปลาหน่อยครับ
เดี๋ยวจับโชคกันได้จักตัวนี่
จัดการมึงหน้า
เห็นบ่หัวยังนี่ เอาไปดุกเลยนี่
ใส่
ก็ปลาดุกเลยนี่
เออว่ะ
ดุกซะหลายคน เหยียบนี่ปลาดุกเลย นี่นี่ปลาเคาะ นี่ปลาเคาะ
เอาตัวไหนเนี่ยเขาเบิ้งนั่นน่ะอาจารย์เห็นไหม
เดี๋ยวเอาตัวนี้ เอาอันหำถ้าหำมันก่อน โอ้ยตายแล้วเนี่ย
ใส่โชว์หน่อยนะโอ้โหโชว์เนี่ย ว่าเท่าใดว่าเท่าใดว่าทำตัวนั้น โอ้สองเลยวะ เย็ดดู
นี่ไล่ป่ะ
สุด
หมุน โอ้ยคอยเฝ้าไหม โอ้ยเฝ้านี่แล้ว
นี่ครับฝุ่นยั่งอีกตั้งฝุ่นอยู่ครับ
เอาปลานี่มัน
ใส่ตัวใหญ่ออกไปยัง
ฮะ
ตัวใหญ่ออกไปแล้วตีบังหัน
ออกมาแล้วสมัน
เดี๋ยวถ่ายเป็นต้นต่อไปครับ
น้ำไหล
ครับได้อีกแล้วครับมาดูนะครับหลายตอนจังหวะนี้ครับ
เอาทำไมกูได้ไหมจังหวะนี้ เอา
โอ้โหเหลืองอำลำเลยครับ
เห็นว่านี่มันโผล่หัวอีกแล้วนี่นี่
เด้เลย โอ้แม่ยังอ่ะ
ปลาดุกปลาดุก กลัวกูจับมาแล้วเดี๋ยว
หามันมือแล้วเนาะ
จ่าท่อมท่านมาอยู่ เอ้ย
โอ้งามว่ะ
นี่ลุกทางนั้น
ยอดสุดยอด
ลุกทางนั้น ลุกอีกแล้ว หยุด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 
โอ้ย
เพราะว่าปลาดุกมันหมุนอยู่นี้ หมุนได้จ้ะ อยู่วางใหม่กับหมุนได้
บุครับอยู่เหลืออยู่ทั้งคนอีกหลายครับ
มันมีขอนใหม่อยู่นี่ มันไหลลงมาน้ำกันมาดู นี่ลุกอีกแล้ว มา นี่เห็นไหม
โอ้
นี่แต่ลุกเลยวะ
งาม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  หกตัวเลยเนาะ
หกจิบตัวแล้ว
นี่ครับตัวงามครับมีแต่ตัวเหลืองครับเบิ่ง
เดี๋ยวมันขึ้นใจ
หัวแต่หาได้นะครับ
ต้องใช้หนูไปหาเดี๋ยวต้องการมันจะไหลลงมาทับ เดี๋ยวไหลเล่น ไหลลงมา
นอจัน
หาหมดบ่หมดเด้อ
คุณแม่ตัวนั้นแม่มานอนถ่าเจ้าอยู่แม่แม่เอ็งเล้งเอ็งเล้งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็คือ โอ้ใบใหม่เป็นคน
อะไรอยู่ในนั้นว่ามีอาจารย์
หาคนเดียวบ่แล้วง่ายหรอก
<laughs>
ไหลลงมาป่ะ
ลูกว่าดี ลูกอีกแล้วครับโอ้ลูกหลายครับ
ศึกษาทำไม
โอ้ปลาดุกมันตัวงามๆเนาะ
ปีน้ำมันบ่ผ่านทำน้ำผ่านไหลอยู่ป่ะ น้ำบ่ผ่านมาทางผีเนาะ มันเข้าภาษาไอเซลไหลอยู่ป่ะ ภาษาข่อยก็ลงมาบ่ได้ลงมาหน่อยเซล ถ้าบ่มีเนี่ยเอ้ยเป็นคือ
อันนี้จับได้นอเดียวนึงครับ
ที่ลงมาหมด
ลงมาหลายเดี๋ยวสิลง
ฮ่า
จับปักหรอก
ครับ
มันน้ำมันขาวที่คุณเถอะ
ได้ปลาดุกครับ งามนี่ตัวงามครับ ไม่จับมาหอดเครื่องซานะครับเล่มข้างๆหน่อยๆนึง นะครับมาเล่มไปมองคางนี่มองท่อพญานาคครับบางหัน คนเหลือทั้งพูนครับ คนลายคนทั้งพูน เห็นบ่ครับนั่นแม่นปลาประเด็นนะครับ คุณขาวๆปลาได้นะครับ นะครับขอจับอีกก่อนนะครับแล้วพอกันอีกตอนหนึ่งครับ
เอ้ปลาดุกมีแต่รุ่นนี้
อืม
ดุกธรรมชาติ
ก็ยังว่าได้ปลาดุกโปรดิโอไปให้แม่ตัวหนึ่งเนาะ
ปลาดุกบ่ย่างหลายเนาะ
ว่าเข่งไหมแต่โอ้
โอ้ปลาคอ ปลาคอไม่ตึงหัว
ตัวงามมีบ่
อีเด็ด เออ อยากไปเด็ดเลย
เดี๋ยวยอดแล้วยัง
อ๋อ
ไปละครับไปละ
อู้ใหญ่ว่ะไปเข่งไหม
โอ้ออกมาจากสากู
สาเจ้าอีกแล้ว
เฮ้ยปลาไม่ดีดังกู เอากูปลาออกจากสากูอีก ปลาดุกกูเอาไว้ไม่น้อยเลยทำ ปลาตัวใหญ่
นี่มีตัวเหยื่อปลา
แม่นมัน ปลาดุกไง ปลาดุกไงเห็นตัวใหญ่ป่ะ กูเลี้ยงไว้ในโอ่งกูมันโดดออก ผลมานะมันโดดออกโอ้ หอยก็ไม่มี เป็นปัญหา จริง จริงว่าใช่ ปวดครับ
ใส่พ่อว่าไงไปยัน
เอาหอยมัน อ้วนดี
โอ้ตัวซิวไหม เงาก็สอนว่าซิวลงไป
เดี๋ยวให้กล้วยลงไปเดี๋ยวมันก็เอาลงไป เขาจะเดี๋ยวเขาสูบอีกจักจืดนะ พอไปแล้วตัวนี้ ไป
เต่าต้น
เออพี่จ้าเตามันคือกันเลย เดี๋ยวกูเลย
ไรยัน ใส่ไทย ไหนบ่
เอา เห็นไหมใบใหม่ ใบใหม่